สวัสดีครับ อยู่กับ Benzo Channel ครับ วันนี้พามาดู S1000 RR แล้วก็ R1M ลดราคาประมาณล้านเศษๆมั้งล้านกับกี่หมื่นไม่รู้ ทั้งสองคันเลย ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตาม กดไลค์ Subscribe เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า S1000 RR เมื่อก่อนเป็นฉลามเดี๋ยวนี้เป็นปลาทูแล้ว Superbike จากค่าย BMW คันนี้จะเป็น S1000 RR ปี 2020 M Package ตัวนี้จะมีน้อย ผลิต 20 คัน สีแดง 10 คัน แล้วก็สีไฟ 10 คัน ผิดถูกไม่รู้นะ เจ้าของรถบอกมา ถ้าผิดก็นู่นน่ะ ทางเจ้าของรถก็ให้ไปโทษเซลล์นู่น ความพิเศษของ M Package ก็จะได้เป็นล้อ ท่อ แล้วก็เบรกมั้งที่เป็นของแต่งมาจากตั้งแต่ตอนซื้อเลย คันนี้เพิ่งซื้อมา รู้สึกว่าจะวิ่งไปประมาณสัก 2,000 โล 2,000 กว่าโล โช้คไฟฟ้าหน้าหลังปรับก็จากที่หน้าจอได้เลย คันนี้เดี๋ยวรอของแต่งอยู่ ถ้าแต่งเสร็จเดี๋ยวค่อยไปถ่ายรายละเอียดลึกๆอีกทีหนึ่งครับ ยางเดิมที่ให้มาก็เป็นมิชลิน ผมว่าอีกสักพักเขาก็เปลี่ยน ท่อที่ติดมาจากศูนย์เลยก็เป็นท่อ Akrapovic แล้วก็ล้อจะเป็นล้อ Marchesini ถ้าเป็นล้อ Marches เนี่ย จะเห็นเป็นส่วนใหญ่ที่เขาใส่กันจะเป็นสีทอง อันนั้นจะประมาณราคาประมาณแสนกว่าบาทมั้ง แต่ตอนนี้จะเป็นสีดำ มาดูฝั่ง R1M กันบ้างดีกว่า ตัวนี้คาร์บอนทั้งคัน เรียกอะไรนะ กระเบนมั้ง ถ้าเป็น Yamaha R1 จะเรียกเป็นกระเบน ของ Yamaha จะมี R1 แล้วก็ R1M ข้อแตกต่างเดี๋ยวค่อยไปเปรียบเทียบหาคลิปในคลิปอื่นเอาแล้วกัน มีเวลาจะถ่ายให้ รู้สึกว่าจะได้โช้คเป็นโช้คไฟฟ้าหน้าหลังนะ โช้คไฟฟ้าหน้าหลัง ปรับเซตค่าต่างๆของไฟฟ้าได้จากหน้าจอเลย หรือเปล่าไม่รู้เดา ของแต่งก็มีท่ออาคาปลายดาบพวก มะพร้าวไลท์เทค พวกอะไรนู่นนี่นั่น หินคาร์บอน ที่อุดกระจกไลท์เทค อย่างอื่นก็คือ ไม่รู้เลย เพราะว่าเจ้าของรถบอกว่าให้หาเอาเลย จะถ่ายหน้าจอ คุยถามพวกโหมดการขับขี่ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยก็ คือบอกเขาไม่ค่อยได้ขี่แล้วเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่างั้น งดสัมภาษณ์ แต่เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย โช้คหลังเป็น Öhlins ไฟฟ้า หน้าก็ Öhlins ไฟฟ้า Öhlins นะ ไม่ใช่โอเลี้ยง มุกไม่หาพาเครียดอีก เอาเปิดหน้าจอหน่อย ก็สเต็ปทั่วไปของ Superbike อะ Shift A Shift B พวกความร้อน R1 ก็จะมีปรับค่าตัวโช้คด้วย แล้วก็โหมดการขับขี่ โหมด A B C Traction Control อะไรก็ว่ากันไป F พันก็เหมือนกัน โหมดสปอร์ต โหมดอะไรก็ว่ากันไป ไปหาดู ช่องใหญ่ๆเอาแล้วกัน ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเยอะ ครับก็ไว้เดี๋ยวถ่ายเป็นจริงเป็นจังใน EP ถัดไปแล้วกัน ว่าฝนมันจะตก กลัว พวกพี่ๆเขากลับบ้านไปเปียก เขาแค่แวะมาทักทายเฉยๆ นี่แหละนะวิถีไบเกอร์ ตากลม ตากแดด ตากฝน เหนื่อยแต่โคตรมันเลย